โอเคครับ <laughs> รูปจะออกมาเป็นยังไงนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะ <laughs> เหมือนสิ้นคิดเหมือนกันวาดมือตัวเอง เนี่ยมันก็แบบ แค่มือก็บอกอารมณ์ได้เยอะมากเลย มือเพียงแค่สองมือหรือมือเดียวบอกอารมณ์บอกความรู้สึกเราได้ <laughs> โอเคครับ อาจจะเป็นข้อสอบศิลปากรก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเด็กศิลปากรชอบให้ข้อสอบวาดมือวาดกระดาษอะไรเงี้ย แต่ ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็วาดได้หมดแหละบอกอารมณ์ได้หมดแหละอยู่ที่อยู่ที่เส้นเรา เส้นเราก็เหมือนบอกอารมณ์เราเหมือนกัน โอเคครับ วันนี้อยากวาดแบบชิวๆฟรีๆอะไร แบบฟรีเส้นไปแบบไม่คิดมากทับไปทับมาให้เป็นรูป รูปไม่ได้เส้นเรียงอะไรมั่วตัวไปเรื่อยๆ โอเคครับมาวาดกันต่อเลยดีกว่า <laughs> เล่นเกมไปด้วยวาดรูปไปด้วย ผมก็ดูมาจาก YouTube แหละครับ เล่นเกมหาตังค์ <laughs> อะไรสุจริตผมก็เอาหมดนะ ขอบคุณพี่ซีอย่าลุยให้วาดรูปครับ ขอให้ หลวงพ่อทุกองค์คุ้มครองครับ ฤาษี หลวงพ่อฤาษี ลิงดำไปแล้วครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมาครับ ยังไงเข้าไปดูใน Lazada Shopee ได้ครับ พิมพ์ว่า ร้านครูโน๊ตลพบุรีครับ เป็นภาพก๊อปปี้ทั้งหมด แต่ตรงนี้เป็นภาพจริงแผ่นละห้าร้อยบาทนะครับ ภาพใน Lazada Shopee แผ่นละ เอ สี่ แผ่นละ หกสิบ บาท A เอ สาม แผ่นละแปดสิบ บาทครับ โอเคครับให้หลวงพ่อคุ้มครองครับ วาดรูปต่อแล้ว ขอบคุณร้านโทรศัพท์โมบายโฟนที่ให้กระดาษมาวาดรูปครับ วาดรูปต่อแล้วครับ